สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับออยมิวมิวบิวตี้อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม เดอะซิมนั่นเอง เป็นเกมเก่าแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่ใหม่หรอกค่ะ นี่คือตัวของเรา อันนี้เล่นคือไม่ได้เล่นในคอมนะ คือเล่นในโทรศัพท์ ก็จะไม่มีอาชีพจะตั้งชื่อไม่ได้เพราะว่า ก็มีจากจะปลูกต้นไม้ขาย นี่ไงปลูกต้นไม้ขาย อันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวบ้านก่อนนะคะ หลังคาไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เป็น ห้องสมุดหรือห้องรับแขกนั่นเอง แต่เราเอาเป็นห้องสมุดดีกว่า ต่อมาเป็น ห้องครัว เป็นห้องทานข้าวด้วย มีข้าวอยู่ สองที่ ก็มีเหยือก กาแฟ แต่ชงไม่ได้ ห้องนี้สำคัญมากคือห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะมีเตียงแล้วก็ พวกนี้ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า ลำโพง แล้วก็ โน้ตบุ๊ก นะคะ ก็จะมีรายงานให้อ่าน พวกวิทยาศาสตร์ นี่ก็เป็นชั้นสมุด อันนี้เป็นห้องนอนที่มี ทีวี มีทีวีทุกห้องนะคะ ห้องครัวก็มีห้องสมุดก็มี แต่ห้องน้ำไม่มี บ้าเหรอ เอาวันนี้ไปไว้ในห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีอ่างน้ำ แล้วก็มีกระจก แล้วก็มีอ่างน้ำ อันนี้เป็นห้องธรรมดาค่ะ เป็นห้องดูทีวีนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปรับเงินก่อน
ดูนั่นสิพวกขอทานที่คริสตัลโคฟไม่เคยมีขอทานมาก่อนเลย
เดี๋ยวดูนะคะ
ขนมให้เขาไปสักหน่อยนะ
ตอนนี้รับเงิน
คุณคือทุกอย่างที่ฉันไม่เคยรู้ว่าอยากจะได้
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงที่เราสร้างไว้ และตรงนี้สามารถเข้าไปได้นะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เราจะเรียกทุกคนมานี่ อ้าว แนนซี่ยังไม่มาเลยเหรอ เราสามารถตั้งชื่อได้เองนะคะ โดยที่ไม่ต้องเขียน นี่ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ เป็นสวนของเรานั่นเอง นี่เราจะมาดูเขาพูด ไม่ได้ดูหรอก ไหนอ่ะ ไปตามกันนะคะ
Bora Brim. Glado
เธอพูดกับใครอ่ะ
Beso Getsa. Juje Ukapale Hit.
หันหน้ามาฟังแล้วกัน ตลกเนอะ ต่อมา ตรงนี้จะเป็นที่เล่นหมากรุกค่ะ หรือหมากฮอตนั่นเอง เราจะเชิญทุกคนมาเล่น
Bonaglarn. Yipchip. Yesithe. Kapale Hit.
เดี๋ยวนะ
Row Row. Nebi Yekabu. Nubi Jabembe. Chi. Nebaso Getsa. Juje Ukadawa.
โอเคเอาก่อน แล้วเราก็ไปเล่นหมากรุกหรือหมากฮอตนั่นเอง เล่นสองคนสิเธอ เดี๋ยวมากัน มาหรือยังเนี่ย ยังไม่มาเลยอ่ะ พวกเธออยู่ไหนกันเนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้วนะคะ ตอนนี้ นั่งเล่นด้วยกัน เราไปดูแนนซี่กันดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปรีวิวบ้านของเวโรนา อันนี้บ้านแรกที่มีคนใส่แว่นนี่ คือบ้านของเจนนี่ หลังที่สองที่ผมสีทองทองนะคะ น้ำตาลน้ำตาล คือบ้านของเวโรนา และสุดท้ายก็คือบ้านของแนนซี่ จริงๆเราตั้งชื่อว่าเจนนิเฟอร์ลี แต่ว่าไม่เข้ากันเลยเรียกยากที่สุดเลย นี่คือห้องที่กากมาก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ นี่มีแค่นี้จบ โอเค ไปดู ร้านของ แนนซี่เราจะตั้งเป็นร้านอาหารนะคะ เป็นบ้าน ร้านอาหาร นี่เป็นร้านอาหาร แล้วก็กำลังจะตกแต่งพื้นนะคะ ปูพื้น เดี๋ยวเราจะปูพื้นกันเลย คือเนี่ย พื้นสวยมาก ว้าว ไม่เอาแพงเกิน เป็นรูปดาวละกันนะ รูปดาวเหมือนกันเนาะ
คุณทุกคนมากนะที่กลับมา เมืองนี้และฉัน
โอเค
นายอำเภอพอทีได้ไหม
นี่ อันนี้จะมีของใหม่ๆมาเต็มเลยนะ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่แล้ว นะคะ ก็จะมีพวกของเยอะมาก โอเคค่ะ แล้วก็รีวิวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ออยขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ